โปรเจกต์ต่อไปของเรานะครับผมรถเบนซ์ Gullwing นะครับผมผมจะไม่แต่งซิ่ง ผมจะทำให้เหมือนคันนี้เลยนะครับนี่ครับหลังจากที่ทำปอร์เช่เสร็จครับ เราจะต่อด้วยคันนี้นะครับผมน้องนี่เป็นงานสวยมากนะดูดิดู fitment นี่เราต้องตีกันชนขึ้นมาใหม่ให้เป็นเหล็ก สวัสดีครับผมโปรเจกต์ต่อไปของเรานะครับผมรถเบนซ์ Gullwing นะครับผมซึ่งคันนี้เราซื้อมาเพื่อจะไปทำเบนซ์ Gullwing คันนี้นะครับผมนี่นะฮะนี่นะครับ ตอนนี้เราได้จัดกระดอง Gullwing มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็ได้ซื้อคันนี้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสองคันนี้คือเราซื้อมาแล้วนะครับผมเป็นโปรเจกต์ต่อไปของเรานะครับ ที่เราจะมาสร้างนะครับผมก็หลังจากที่ทำปอร์เช่เสร็จครับ เราจะต่อด้วยคันนี้นะครับผมซึ่งแบบว่าอะไรมันช่างบังเอิญจริง ๆ เลยอะทุกอย่างเลยครับผมนะครับ ก็ดึงตลับเมตรนะ ของคันนู้นระยะฐานล้อนะครับ ซ้ายมาขวา แล้วก็ดึงฐานล้อของรถคันนี้ซ้ายมาขวาทำไมมันช่างบังเอิญขนาดนี้เท่ากันเป๊ะเลยนะครับ ตั้งแต่คันปอร์เช่ละ ตั้งแต่โฟล์กอล์ฟละ ด้านหน้าเนี่ยรู้สึกว่าเท่ากันเป๊ะเหมือนกันนะครับ แล้วก็เบนซ์ Gullwing ก็เหมือนกันเป๊ะเหมือนกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ แต่ช่วงความยาวไม่เท่ากันนะครับ แต่ฐานซ้ายขวาเนี่ยเท่ากันซะงั้นซ้ายขวาเนี่ยเท่ากันเลยนะครับอ่ะพี่เอกนี่พี่เอกนี่นี่คุยกับช่างใหญ่เราดีกว่าอ่ะพี่เอกมาดูดูระยะล้อเราก่อนดีกว่านี่ ต้องวัดยังไง อันนี้อันนี้แบบเราไม่ได้เตรียมนะเมื่อกี้เราเรียกพี่เอกมาเลยนะ
วัดวัดจากวงนอกก่อนก็ได้
อ่ะวัดจากวงนอกอ่ะให้ผมจับตรงไหน
จากตรงขอบยาง
ขอบยางนอก
ใช่
อ่ะขอบยางนอกร้อยหกสิบสามอ่ะยางนอกนะ
แล้วก็ ก็คร่าวๆอ่ะ
อ่ะนี่นี่เอาเอาผมสอดเข้าไปป่ะ
ไม่ต้องคร่าวๆไปครับคร่าวๆตรงขอบคนขอบคนโค้งอ่ะ
ขอบวงโกนโค้ง
ครับ
เฮ้ยพี่งออย่างนั้นมันก็ยาวขึ้นเนี่ยเอาที่สอดดีกว่าสอดดีกว่าเพื่อความชัวร์สอดดีกว่าอันนี้นะเมื่อกี้ร้อยหกสิบสามนะอ่ะ
อันนี้น่าจะร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยหกสิบสามเท่ากันเฮ้ยอะไรมันจะพอดีขนาดนี้ แต่มันจะมีอย่างหนึ่งที่มันไม่พอดีพี่
รถยาวกว่า
อ่ะรู้ได้ไง
รถเป็นสี่ประตู
อ่ะดูความยาววัดตรงไหน
รถถึงกลางแล้ว
อ่ะกึ่งกลางล้อกึ่งกลางล้อมาดูก่อนอ่าสองเมตรหกหกสิบแปดสองเมตรหกสิบแปดสองเมตรสี่สิบห้าโอ้โห
ย่นครับก็บอกแล้วรถมันเป็นรถสองประตูกับสี่ประตู
โอ้โห
เรื่องปกติ
ทำไงอ่ะ
ย่นเนี่ย
ย่นสิครับผมนะครับอ่าโปรเจกต์ต่อไปของเรานะครับ
ย่น ย่นเหมือนกับคันนู้นแหละคันนู้นก็ย่น
ย่นเหมือนคันนู้น
แต่คันนู้นย่นน้อย
เฮ้ยมัน เฮ้ยมันจะย่นเหรอพี่
นะ
อันนี้เท่าไหร่นะ
ร้อยสี่สามกับร้อยหกสิบแปด
เออว่ะต้องย่นนี่ว่ะต้องย่นเข้าอ่ะนะครับคราวนี้นะครับย่นเข้าอีกแล้วนะครับรอบที่แล้วเราก็ย่นเข้าสิบเซนรอบนี้อ่ากี่เซนวะเนี่ยกับยี่สิบปะเนี่ย
สิบเจ็ดเซน
สิบเจ็ดเซนนะดูขนาดนี้เลยนะ รอบนี้นะครับสิบเจ็ดเซนนะครับผมนะฮะโอ้โหอ่ะฝากติดตามของเราด้วยนะครับพามาชมกระดองกันดีกว่านี่นะครับผม กระดองนี่เป็นงานสวยมากนะดูดิดู fitment นี่ สวยป่ะ เดี๋ยวเราจะมาจัดพวกร่องพวกสันอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ย แล้วเราจะบอกก่อนว่าไอ้กระดองเนี้ยมันจะมีเขาเรียกว่ากระดูกงูด้านในด้วยครับผมนะครับมีกระดูกงูด้านในด้วยเนี่ยฮะ อย่างกระจังหน้าเนี่ย เราคิดไว้แล้ว เราต้องเอาไปทำโครเมียมนะครับผมพวกกันชนเนี่ยกันชนนี่เราไม่ได้ใช้งานไฟเบอร์นี่นะเราต้องแจ้งไว้ก่อนนะหลายคนคงงงว่าเฮ้ย งานไฟเบอร์อย่างเงี้ยกันชนจะแข็งแรงเหรอเราต้องตีกันชนขึ้นมาใหม่ให้เป็นเหล็กครับผมนะฮะ คือเราก็พอทำได้เลยนะครับพอทำได้หรือว่าทำได้เลยก็ไม่รู้ <laughs> พอติดตามดูแล้วกันอ่ะกันชนนี้จะเป็นเหล็กชุบโครเมียมนะครับ กระจังหน้าก็เป็นโครเมียมนะครับแล้วก็จะมีในส่วน ในส่วนมือเปิดเฮ้ย stop แป๊บนึงได้ไหม
A few moments later.
เอาเฮ้ยเมื่อกี้นะครับผมไปเอาของเล่นมานะครับคันนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าผมจะไม่แต่งซิ่งผมจะทำให้เหมือนคันนี้เลยนะครับนี่นะครับ สีเนี่ยผมยังคิดอยู่ว่าไม่สีนี้ก็เป็นสีบอลนะครับผมเนี่ยฮะนี่นะครับ จะบอกก่อนว่าเราจะทำเดิมๆเราจะไม่ได้แต่งมันนะครับ เนี่ยที่เราบอกว่ามันจะยากตรงไหนรู้ป่ะพวกโครเมียมพวกนี้เห็นป่ะพวกนี้เนี่ยพวกกันชนหลังเนี้ยที่เราต้องตีขึ้นมาเป็นเหล็กนะครับพวกขอบกระจกอะไรพวกนี้เห็นไหม ที่เป็นแบบโครเมียมนะครับผมนี่นะครับแล้วมือเปิดก็จะเหมือนว่ากดด้านนี้กระดกอีกด้านหนึ่งแล้วก็เนี่ย เห็นไหมมือเปิดก็จะเป็นลักษณะนี้นะเห็นไหม เนี่ยพอกดปุ๊บก็เปิดเนี่ยเป็นลักษณะนี้นะครับนี่คันนี้คือเห็นไหมมีภายนงภายในแบบเรียบร้อยนะครับทำให้เราแบบว่า ดูสเกลจากคันนี้ได้เลยนะเห็นไหม นะฮะเนี่ยดูก่อน เนี่ยนี่นะครับ ภายในนะครับอาจจะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับผมด้านในนะครับแต่เป็นลักษณะวงกลมเหมือนเดิมนะครับเป็นดิจิตอลนะครับก็คือขันปุ๊บแล้วก็จะมี ต้องดูก่อนนะต้องดูก่อนว่าจะเป็นรูปรถหมุนข้างในเลยหรือเปล่าหรือว่าแบบให้แบบล้ำสมัยอะไรพวกนี้นะครับยังคิดอยู่เฮ้ยอย่างเงี้ยเอ้าอย่างนี้แสดงว่าสมัยก่อนเนี่ย แสดงว่าสมัยก่อนประตูนี้ก็เอากระจกลงไม่ได้ดิใช่ไหม เอาลงได้หรือเปล่าวะเนี่ย ต้องไปดูของจริงอีกทีเห็นไหม ถ้าลักษณะเนี้ย ถ้าลักษณะนี้ใช่ไหม เนาะ แล้วกระจกจะเอาลงยังไงวะอ่ะใครรู้บ้างครับว่ากระจกบานนี้เขาเอาลงกันยังไงครับมันจะลงได้หรือเปล่าครับแต่ในมุมมอง <laughs> เหมือนมันลงไม่ได้เลยอะเหมือนเป็นกระจกตายตัวเลยอะ
หรือไม่มันก็เลื่อนข้างๆแค่ตรงข้างหน้าเนี่ย
แต่ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ยมันต้องพี่เห็นแล้วมันต้องแบบพับได้มันต้องแบบเหมือนพวกรถอ่าสมัยก่อนนะรถเก่าๆรถช้างเหยียบรถ ไอ้พวกทีมอาร์รุ่นเก่าอ่ะพี่เห็นอยู่ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันพับได้แต่ไอ้บานเนี้ยเราไม่มั่นใจนะใครรู้ช่วยบอกผมหน่อยนะว่าบานเนี้ยว่ามันจะลงได้หรือเปล่านะแต่ในมุมมองที่ผมมองจากตรงนี้มันเหมือนมันลงไม่ได้นะครับจะเน้นเดิมให้มากที่สุดนะครับล้อก็จะเป็นล้อกระทะฝาครอบนะครับแบบนี้นะครับ ตีคำว่าเบนซ์นะครับ แต่เราก็มองล้อนี้อยู่เหมือนกันนะ นี่ไม่ใช่ฝาครอบนะ เราก็มองอยู่ที่ไอ้ล้อนี้ก็ได้นะใส่ยางขาวนะ เอาเอาล้อเอาล้อนี้ไปชุบอะเนาะ เพราะมันมีโลโก้เบนซ์อยู่แล้วไง เราก็คิดว่าเฮ้ย อันนี้มันก็คลาสสิกอยู่นะ
เราได้รอแท้
ใช่ เนี่ยก็ดูดิดูจากช่องตะแกรงนะ เห็นไหมถ้าเนี่ยเนี่ยดูจากช่องเนี่ยนะ เราก็คิดว่าเฮ้ยมันก็ได้อยู่นะ แค่มันไม่นูนขึ้นมาแค่นั้นเอง เราว่ามันก็ได้อยู่นะล้อนี้ครับผมแค่เอาไป ไปชุบโครเมียมใหม่นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ลักษณะนี้นะครับ ประมาณนี้เนี่ยช่วงลมช่วงข้างนี้นะครับ เราก็เป็นสแตนเลสนะฮะเนี่ยสแตนเลสหรือว่าเป็นเอาไปชุบโครเมียมอะไรประมาณนี้ครับผมนะช่องข้างวะ จะเน้นเดิมให้มากที่สุดนะครับคันนี้นะครับ ฝากติดตามผลงานร้าน KitRacing ด้วยนะครับ หรือว่าช่อง KR Thailand นะครับผมเนี่ยจะเปิดอย่างนี้เลยนี่ฮะให้ดูก่อน นี่ เราก็เอาคันนี้มาเป็นแบบนะครับ นี่นะครับ ฝากติดตามผลงานร้านเราด้วยนะครับ KitRacing นะครับ
เครื่องพี่เล็งอะไรไว้
เครื่องอ่ะ จริงๆอ่ะพี่อยากได้เครื่องนี้เลยดีกว่า แต่พี่จะเก็บห้องเครื่องให้มันสะอาดครับดูเครื่องก่อนดีกว่านะฮะเนี่ย เครื่องเนี่ย แต่พี่จะทำท่อคู่ทำท่อคู่เพราะพี่ว่าเจเนี่ย เจเนี่ยมันก็ได้อยู่นี่ครับ อ่ะ นี่ครับ อ่านี่ครับ เครื่องเป็น เจ วี วี นะครับผมเนี่ยนะครับ เจ วี วี ที ไอ นะครับผมนะครับ เราก็คิดว่าเฮ้ยเครื่อง J เนี่ยแต่เราจะ เอาออกให้หมดเลยนะ เราต้องบอกไว้ก่อนใส่ไฟเราจะเก็บให้เลี่ยมเลย เราจะไม่ให้เห็นแบบนี้นะไอ้แก๊สเกิร์ดนี่เราจะไม่มีแล้วนะ ก่อนที่เราจะประกอบนะ เราจะบิ้วเครื่องใหม่ จะเปลี่ยนปลั๊กเกนใหม่ จะดูแหวนดูลูกสูบดูทุกอย่างอะดูใหม่นะครับ แล้วก็พวกเนี้ย อาจจะไปทำสี powder coat อะไรพวกเนี้ยแต่พวกแก๊สนี่เราไม่เอาละนะครับ พวกสายไฟพวกเนี้ย เราก็จะไม่เอาละ จะทำแนวเรียบหรู แล้วก็เราจะเห็นจากเครื่องไง เราไม่อยากให้เห็นแบบอะไรรกๆเนี่ย เราจะให้เห็นแบบโล่งๆเลยนะครับ เราจะแบบให้มันดูสะอาดสะอาดเวลาคนเปิดมาปุ๊บ พัดลมไฟฟ้าเราก็จะเปลี่ยนใหม่เป็นพัดลมปีเนียมพัดลมไฟฟ้าหม้อน้ำปีเนียมอะไรพวกเนี้ยเราก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ ไม่ใช่แบบนี้นะ ต้องรอจากคันนั้นเสร็จ คันนั้นก็ตั้งเป้าหมายไว้ไม่เกินอีก ไม่เกินสองเดือนดีกว่า ไม่ได้ว่าเสร็จนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราตั้งเป้าหมายว่าไม่เกินสองเดือนคันนั้นนะพอสองเดือนเสร็จปั๊บเราคิดว่าคันนั้นวิ่งได้แล้ว เราถึงจะมาทำคันนี้นะครับ เพราะแผนกช่างเชื่อมของเราเนี่ยก็คือ คือเฮ้ยเดี๋ยวมันจะว่างงานเนี่ย <laughs> เรามีงานให้ต่อเนื่องเลยครับผมนะครับอ่ะฝากติดตามด้วยนะครับผมนะฮะนี่นะฮะ นี่ คันนี้นะครับ ไปจากคันนี้ก่อน จากคันนี้ก่อน จากคันนี้ นะครับ ให้เป็นคันนี้ นะครับผมนะครับ เพราะฝากระโปรงเดี๋ยวมันจะไม่ได้เปิดแบบนี้แล้วเดี๋ยวมันจะเปิดด้านด้านหน้าแล้วครับจะไม่ได้เปิดแบบนี้แล้วฝากติดตามช่อง KR Thailand ของเราด้วยนะครับผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับฝากเพจผมด้วยนะครับ KitRacing นะครับผมนะครับนี่เพจ KitRacing หรือว่าช่องทาง TikTok ผมนะครับไปอุดหนุนสินค้าก็ได้นะครับในตะกร้านะครับมีหลายอย่างให้เลือกนะครับรับรีวิวสินค้ารับโปรโมทสินค้านะครับใครอยากให้ผมรีวิวอะไรโปรโมทอะไรนะครับทักหาผมได้นะครับศูนย์ แปด สอง สาม สอง สอง สาม ห้า แปด เก้านะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามนะครับผมผม KitRacing นะครับหรือว่าช่อง KR Thailand นะครับขอบคุณมากครับ